แมงกุดจีเลยไปเกิด เป็นขี้ควายเหมือนเดิมเลย
เด็กน้อยนอนหลับสบายอมยิ้มละไม ใต้หมอนไม่มีกล่องอะไรไม่มีสิ่งใดๆถูกขัง นอนคืนนั้นจึงฝันดีฝันเห็นดวงดาวมากมาย ฝันเห็นเจ้าชายเจ้าหญิงฝันแสนสวยงาม ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  จริงๆแล้ว ที่เลือกเพลงนี้มาร้องนี่คือ อยากให้ ซึ้งแล้วก็รำลึกถึงวัยฝันวันเยาว์
ก็ซึ้งนะครับก็ซึ้งกันไปเพียงแต่ว่าอย่าไปธุดงค์ตอนหน้าหนาวแล้วกัน
ครับมีบทเพลงของเฉลียงบทหนึ่งนะครับ ซึ่งแต่งไว้ ดีมาก
เออมั่นใจแล้ว
นะครับ มีเนื้อหาและท่วงทำนองที่เร้าใจแม้ว่าจะผ่านวันเวลาไปเนี่ยก็ดูจะไม่ ล้าหลังไปได้เลย
นะดีมาก
ถ้าดูไม่ล้าหลังหรอกถ้าฟังอะล้าหลัง
ถามเธอเพราะใจเฝ้าคอยเธออยู่ รู้ดีว่าเราอาจมีน้อยไป หวังเพียงบางทีเพื่อเธอจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันมี เก็บอดออมทำงานไม่รั้งรอ พ่อก็ไม่รวยสักที กีฬาเล่นเป็นแต่ไม่ดี กล้ามฉันไม่ค่อยมี สองมือแขนมีแต่ไม่มีกลาม ทุกยามไกวเปลหากเธอง่วงนอน แขนวางปลอมตัวต่างเป็นหมอนก่อนเพื่อเธอจะฝันดี กับจะมีห่วงใยมาให้เธอ หากเจ็บป่วยเวียนหัว มีมือ มือคอยแตะตัว อยากจะให้เธอหายดี หัวใจ ก็มีแค่เพียงดวงหนึ่ง ถึงน้อยไป ไม่เคยแบ่งใครนะเออ แม้มันมอมแมมเปิดไปจะให้เธอหมดเลยที่ฉันมี กับจะมีห่วงใยมาให้เธอ หากเจ็บป่วยเวียนหัว มีมือ มือคอยแตะตัว อยากจะให้เธอหายดี หัวใจก็มีแค่เพียงดวงหนึ่ง ถึงน้อยไปไม่เคยแบ่งใครนะเออ แม้มันมอมแมมเปิดไปจะให้เธอหมดเลยที่ฉันมี ถามเธอเพราะใจเฝ้าคอยเธออยู่ รู้ดีว่าเราอาจมีน้อยไป หวังเพียงบางทีเพื่อเธอจะเข้าใจ ถามเธอเพราะใจเฝ้าคอยเธออยู่ รู้ดีว่าเราอาจมีน้อยไป หวังเพียงบางทีเพื่อเธอจะเข้าใจ ในสิ่งที่ฉันมี ขอบคุณครับ ตกลงใครแต่งเพลงนี้ครับ
แต่งเองไม่ใช่เหรอ
ขอบใจมากเกียง
เห็นชมเห็นชมที่จริงตัวเองแต่งเอง
ขอบใจมากเกียง
ไปเรามีอะไรให้ดูบางอย่างครับ
ก็มีเรื่องคุยคุยยังคุยนะ
พอแล้ว ก็ดีพี่ไม่ต้องร้องแล้วล่ะเพลง
อ่ะขอเฮ้ย
จำไม่ได้เลยอ่ะ
ขอจอนะฮะขอจอจอมาแล้วนะครับ
ขอจอขอเนื้อเพลงด้วยครับ
เออน่าจะขึ้นแบบคาราโอเกะนะ
เออเราจะไม่ต้องร้องใช่ไหม
เออแต่อย่ายิงกันนะฮะอย่ายิงกันนะฮะถ้ามีคาราโอเกะแล้วอย่ายิงนะฮะขอร้อง อ่ะนะฮะมาชมภาพเก่าๆสมัยนู่นเนี่ยยุคเอกเขนกนู่นนะครับไกลมากเลย ก็จะเป็นมิวสิกวิดีโอที่ได้รับรางวัลนะครับเพราะว่าปีนั้นเป็นปีแรกที่รางวัลเหลือมากก็เลยเจียดมาให้เรา เป็นการเปิดตัวพระเอกของเรื่องนะฮะซึ่งจะกระโดดลงมาแล้ว นี่คือพระเอกนะครับ มิวสิกวิดีโอของเฉลียงหลายเรื่อง ที่พวกเราเนี่ย เอ่อเกี่ยงกันเป็นตัวพระเอกนะฮะก็เลยต้องไปจ้างพระเอกมาคือพี่ต๊อบ สหัสชัยชุมรุม โหแก เล่น เล่นดีมากเลยแล้วแกถามว่าใครวะเฉลียง นี่พระเอกของเรา เป็นคนขับรถซะแล้ว
เก็บมัน ใครๆรอ
ที่เห็นแมวนั่นคือเกียงนะครับ
ก็เคยไถ่ถามทำไม หรือใคร
นี่ไอ้จุ้ยลุงผาง หัวหมุน และพระเอกของเราอีกคนหนึ่ง
โอ้โห หล่อมากโอ้ยผมชอบ
เหมือนพวกครู ตามต่างจังหวัดอะ
เขาสูงสูงเสียดฟ้าเพียงใด ฟากฟ้ากว้างใหญ่ถึงไหน
แล้วก็มาถึงอัลบั้มสุดท้ายนะครับ
ถนนทอดยาวออกไป แต่ใครน้ำไม่มี
มีที่ปากกันเลยนะตะไคร้
ข้ามเขาพ้นฟ้ามาไกล ทางไกลนับร้อยนับพัน ได้พบโลกอันแปรผัน โอวันคืนอันมืด
อืม
ตกลงตะไคร่น้ำมันไปไหนอะเจี๊ยบ
อยู่แถวเนี้ย
ไปอยู่
จะเห็นว่ามีหนวดมีเคราอยู่สองคนก็คือ ผมเองนะฮะและอีกท่านหนึ่งก็คือ นกนะฮะเฉลียงคนสุดท้ายคุณจัดชัยดุยปณีตซึ่งมาทำงานกับเฉลียงสองชุดด้วยกัน โอ้มันมากในช่วงนั้นสนุกสนานบานใจ เพราะมันมีเรื่องต่างๆที่เอามาเล่าสู่กันฟังได้ไม่ไม่ไม่รู้จักจบสิ้นนะครับเพราะว่าแต่ละคนมีประสบการณ์ของตัวเองไปจุ้ยก็มีอย่างหนึ่งดี้มีอย่างผมมีอย่างเกี้ยงแต่งมีคนละเรื่องไปแล้วก็มาคุยกันมันเหมือนกับจับอันนู้นนิดอันนี้หน่อยแล้วมายำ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 รวมกันนะแล้วก็ออกไปแล้วก็ไปเมาอะไรมาคุยกันอีก คุยไม่รู้จักจบนะฮะวันนี้ถ้าให้ปล่อยให้เล่นเนี่ย ถึงพรุ่งนี้ได้เลยสบายนั่งคุยโดยไม่ร้องเพลงเลยนะ เพราะเนื้อเนี่ยมันจะจำไม่ได้ ก็เหมือนกับอัลบั้มที่ทำมาชุดแรกๆนะฮะก็เอาความแตกต่างอันนี้มาเขียนเป็นเพลงตั้งแต่ชุดแรกๆเลยนะฮะก็คือ สิ่งหลายๆสิ่งที่ประกอบกันขึ้นมาเนี่ยมันต้องเอาไอ้นู่นนิดนี่หน่อยนะฮะบางอันไม่ได้หยิบมาก็อย่าคิดว่าอุ๊ย มีอยู่เท่านั้นคือมันยังมีอย่างอื่นอีกเยอะมากมายที่จะ